เอาจีนอี
ยังไงไหนเล่าเมื่อคืน
เราอะอย่าง
เมื่อคืนเป็นไงบ้าง
เป็นอย่างลับกะมีอย่างเนาะมีแต่ปีแล้วกะเข้าห้องตอนตีสองทำคนหนึ่งหัก เอาอ่ะเงยอะเออเจมส์นี่
ปีลงไปซื้อเซเว่นซื้อถุงขยะให้น้องออมตวน หนึ่งบาทเพื่อจะขึ้นนางหาก
อ่ะก็
หากรถ
ขาวเวอร์ทาแป้งในถี่คือ
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไป เที่ยวที่
นั่นลงผู้กลาง
วัดกันนะครับ
นั่นลงผู้กลาง
ประมาณหนึ่งพันปี
นั่นลง
รวมกันอืม ตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลหลักเมืองนะครับ มาเชียงรายก็ต้องมาเที่ยวไหว้ พระพ่อขุนเมืองรายอนุสาวรีย์พ่อขุนเมืองรายเนาะที่
พ่อขุนเมงลาย ใช่ค่ะ
ตรงกลางใจกลางเมืองของจังหวัดเชียงรายเลยนะครับ เรามาถึงนี่เขาจะมี <coughs> ชุดไหว้ให้เรา ก็จะมีพวงมาลัย
มีน้ำมันตะเกียง
อะไรอีกนะ
พวงมาลัยธูปเทียนธูปเก้าดอกแล้วก็เทียน
โอ้ มาเสริมบารมีนะเขาบอกว่ามา ต้องการสิ่งไหนอ่ะ มาขอท่านได้นะ ท่านจะให้พรทุกคนเลยครับ นี่นะครับ อนุสาวรีย์พ่อขุนเมืองราย โอ้ ก่อตั้งเมื่อปีหนึ่งแปดศูนย์เก้า
ขออะไรไปบ้างคะ
ขอเรื่องหน้าที่การงานค่ะ
ไป ตอนนี้เราก็ หมุนกล้องได้นะ กดสองคำ
ตอนนี้ยังอย่างอุ้มมาเลย
ตอนนี้เราก็จะเดินทางกันไปทานข้าวอาหารเช้ากันก่อน
ข้าวต้มเลือดหมูเชียงราย
วันนี้พี่ต่อจะพาเราไปกินอะไรคะ
ข้าวต้มเลือดหมูเชียงรายเขาบอกว่ามาเชียงรายก็ต้องมากินข้าวต้มเลือดหมูเชียงเชียงราย
แล้ววันนี้เราก็มีผู้ร่วมเดินทางอีกคนหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวคุณแม่จะพาเราไปร้านเด็ดร้านดังเจ้าเมือง
คุณแม่วันธนี
ร้านเด็ดร้านดังของเมืองเชียงรายกันนะครับไปตามมาตามมา
เส้นนี่น่าจะมีหมูยอ เราก็จะพาเพื่อนๆไปกินต้มเลือดหมูที่ร้านสหรสกันนะคะ เขาบอกว่าเป็นร้านดังในเชียงรายที่แบบสายแห้งอย่างพี่ต่อต้องมากินนะคะ
คือใครมาก็ต้องมาแวะร้านนี้ ร้านเขาชื่อว่าร้าน
สห
สหรสอยู่ใจกลางวงเวียนของจังหวัดเชียงราย ข้างหน้าเราตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียนเชียงรายหอนาฬิกาเนาะ
ค่ะ
วงเวียนหอนาฬิกาเชียงรายเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูกันแต่ว่าตอนนี้คือเราต้องไปทำรับประทานอาหารเช้ากันก่อน อันนี้ก็คือบริเวณในร้านเรามาถึงร้านกันแล้วนะครับไปเข้าไปสั่งเข้าไปสั่งข้าวกันก่อนนะครับนี่ก็คือเมนูต้มเลือดหมูของเรา
แหม แหมนะ
ว้าว น่ากินมากทุกคนน่ากินมากเลยนะครับ
หวานกินไอติมเพราะว่าตอนกลางคืนนี่สี่ทั้งคืนเลยอ่ะ
อะไรนะคะ ไม่พูดค่ะ
สี่
ชิ
ฉี่ใช่ไหม
สี่ทั้งคืนเลยมันแบบไม่ได้นอนอ่ะเดี๋ยวก็ไปถึง
ต้มเลือดหมูเราต้องปรุงนะปรุงให้มันแซ่บๆแล้วก็จะกินกับข้าวสวยก็เลิศมากนะครับ
มาทางนี้ค่ะ
นี่ไอ้น้ำที่เราทำเอง น้ำจิ้มหมู
รู้สึกว่ากำลังน้ำตก แต่ไม่เป็นไร
อืม
อืมมะเขือปีไข่ลวกค่ะ จริงๆพี่ต่อต้องกินไข่ลวกนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเป็นยังไงคะ ปวดเอวไหมคะ
ปวดเอวมาก hangover มากเลย
<laughs> ต้องเพิ่มพลังกับไข่นะ มีสองฟองนี้สิบห้าบาทค่ะ
ทำถึงเส้นขนาดหนักเลยเหรอ
เต้นขนาดนักออมสินต้มเลือดหมูนะครับอันนี้คือเมนูต้มเลือดหมูที่จริงน้ำเขาเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะแต่ว่าเราจะปรุงหรือไม่ปรุงก็ได้นะครับ
อืม
แกนจ่ายได้เลยนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อเมซอน
สาขาอะไรนะน้องติน
อันนี้เรียกสาขาอะไรคะ
หอนาฬิกา
หอนาฬิกาทราย
อ๋อนาฬิกานะคะ นอกจากจะมากินข้าวแล้วก็ยังพากันมากินกาแฟนะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ เดินมาได้เลยนะคะ นี่สาขานี้ก็จะบรรยากาศดี ที่จอดรถก็เยอะด้วย ใครที่มาจากต่างจังหวัดนะคะมาจอดรถ
หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทานกาแฟทานข้าวกันเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับกัน
ดีแกบ่มา
ที่จังหวัดแพร่
แกบ่มา
แต่ระหว่างทาง <coughs> กลับอะครับเดี๋ยวเราก็จะแวะ แวะ วัด หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวระหว่างทางกันก่อนร้านสถานที่ท่องเที่ยวที่ เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดเชียงรายเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปแวะกันตรงนั้นนะครับ กาแฟได้แล้วขอบคุณค่ะให้ชิมหนึ่งอัน
ไม่ค่ะไม่กิน ไม่ ไม่ ไม่ค่อยกินกาแฟเพราะกลัวว่าใจสั่น
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายกล้องเออบ๊ายบายให้กล้องด้วย
เออ ไป ตอนนี้เราก็ถึงกันที่จังหวัด พะเยากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปเที่ยวกันที่วัดพระธาตุตนหลวง
พะเยารอเธอ
เธอตึงเอ๊ะ
รอแล้วรอได้
รออีกอีก
อะไร
รอรักมันมีเพลงพะเยารอรักเดี๋ยว
นี่
นี่
ไปพะเยาอะไรนะคะจำก็
พะเยาอะไรนะคะ
พะ
พะเยารอเธอนั่นแหละพะเยา
นั่นเอาละ
ไม่ใช่พะเยารอรักแล้วหรอ
มันจำไม่ได้ ตอนนี้เกินฝ่าเท้า
นี่อันนี้คือวัดพระธาตุตนหลวงนะครับอันนี้เป็นบริเวณของหน้าวัดปกติแล้วเขาจะมีการ
หลังวัด
ขาย ขายอะไรนะของฝากก็คือปลาส้มพะเยานะเดี๋ยววันนี้ไม่มีใครมาขายเลยนะ
หลังวัดจะมีนี่ หลังวัดจะฮื้อปล่อยป่าได้แต่ถ้าปีจอดรถทั้งพุ่นนะต้องไปปล่อยป่าหลังวัด
อันนี้เป็นบริเวณของการซื้อผักเออซื้อผักนะ
ตรงนั้น ทะลุค่ะ
ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มากราบไหว้พระธาตุตนหลวงในวิหาร ตรงนี้นะครับ วัดพระธาตุตนหลวงจะเป็นวัดพระธาตุประจำจังหวัดพะเยานะครับนี่เลย
เอาไหม หรือว่าเอาดอกนี้
เอาดอกสีขาวชอบสีขาว
พี่ซอชอบสีหยัง
นี่ อันนี้เป็นดอก ดอกบัวสวรรค์ นี่ดอกบัวสวรรค์เราก็จะได้ขึ้นสวรรค์กันทุกคนเลย
แต่ว่าเขาห้ามจุดข้างในนะคะเดี๋ยวไหว้นี้ก่อนแล้วก็
ไป ดอกไม้ธูปเทียนกันเสร็จแล้วแล้วก็
นี่ไงนี่กำให้ ผู้การเอาธูปไปยังคะ
เรา
โอเค น้ำมันจะไปให้
จะเข้าห้องน้ำ อันนี้คือด้านในของ พระวิหารนะครับ พระเจ้าตนหลวงนี่หลวงจริงๆเลยครับทุกคน นี่ครับ เขาบอกว่าพระเจ้าตนหลวงนะครับ จะเป็นพระพุทธรูป ประธานที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือเลยนะครับ จะประดิษฐานอยู่ที่วัดศรีโคมคำจังหวัดพะเยานะครับซึ่งเป็นวัด ที่ขึ้นชื่อในจังหวัดพะเยาและเป็นวัด ประจำจังหวัดเลยทีเดียวนะครับนี่อันนี้คือด้านในของบริเวณ พระวิหารนะครับ นี่ จะสังเกตดูได้ว่า องค์ใหญ่มากครับทุกคน ด้านข้างตรงนี้เราสามารถมาเติม น้ำมันตะเกียงได้นะครับ ด้านข้างของพระวิหารตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นที่จุดธูปเทียนแล้วก็ น้ำมันตะเกียงใส่ตรงนี้นะครับ ได้เนี่ย
อ๋อ
การเติมน้ำมันตะเกียงก็เหมือนกับว่าการ ต่อเติมชีวิตโชคชะตาชีวิตของเรานะครับ ใส่ไปเลยมันหมดเยอะๆทุกอันเลยนะครับ ป้าย เรียนอะไรอย่าง เอาแหละเอาแหละ เสียงทายนะ
ไม่ยังจะได้อะ
ก็ใส่เหรียญเอาเหรียญหยอด
แล้วมัน
มีเหรียญก็
บ่มี
เหลือแบงค์หยอด
แล้วไหน
<coughs> กดตรงไหนวะ
ไหน
นี่ไงใส่นี่กะแบงค์สาวใส่นี่
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมา
มาดูซิว่าเลขจะออกอะไร
วัฏันติอายุวันโน
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สุขังพลัง
หนึ่งสี่
เชิญเสี่ยงเซียมซี
สี่ สอง สองห้า สองห้าอยู่ไหน
นี่
ยังไงบ้างเนี่ยแม่มาดูของเรากันบ้างนะครับว่าของเราจะได้เลขอะไรนะครับ ใส่หูไหน
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
โอ้ยยังไม่ได้ใส่เลย
อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมา
มาดูกันว่าเลขของเราจะได้เลขอะไรนะครับ
วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ส
เลขอะไร
เชิญเสี่ยงเซียมซี
าธุ
เชิญเสี่ยงแซมซี
สี่ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่จริงๆเลยทุกคน
เร็วนะ
หนึ่งสี่แต้เลยอ่ะ
เขาเนี่ยอย่างนั้นนะเขาเอาเหรียญขวางเหรอ
ยังไงบ้างไหนก่อนหนึ่งสี่ไหมงวดเนี้ย
ก็หนึ่งสีละค่ะ หนึ่งสี่
หนึ่งสี่สี่หนึ่งไหม
หนึ่งสี่
ไปเราเดินทางกันต่อนะครับเราจะไปกันกว๊านพะเยาเราจะไปกินกุ้งเต้นกัน
ถ้าออกนี่ต้องเอาพวงมาลัยมาไหว้น้อง
ถูกต้องที่สุดในประเทศไทย ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดป่าพุทธชิน วงศารามนะครับ เป็นวัดป่าที่ขึ้นชื่อ วัดหนึ่งของ จังหวัดพะเยานะครับ ใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดนี้ก็ต้องแวะวัดนี้ก่อน ซึ่งวัดนี้ครับ ประดิษฐานองค์พญานาคองค์ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือเลย พญานาคองค์นี้ก็จะล้อมรอบภูเขาหนึ่งภูเขา พื้นที่ที่นี่หนึ่งร้อยไร่นะครับ ด้านในพญานาคก็จะเป็น ถ้ำแล้วก็เราสามารถเดินลัดเข้าไปได้ แต่ว่าที่สำคัญคือวัดนี้ครับ เหมือนกับว่าเป็นวัดที่ พญานาคเนี่ยมาเข้าฝันหลวงปู่ แล้วทีนี้บอกว่าให้สร้างให้สร้างวัดณจุดนี้ให้ด้วย ปรากฏว่าถ้าไม่สร้างปุ๊บ กวนพะเยาที่เราไปเล่นอาบอาบเออที่เราไปทานข้าวเมื่อกี้ครับ ก็จะทำให้น้ำท่วม หลวงปู่ก็เลยนำเอาพระพุทธรูปกลางน้ำที่กวนพะเยานะครับนำมาประดิษฐานณจุดจุดนี้ก็คือ ภูอำเภอภูกำยาวจังหวัดพะเยา อืม ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมา เที่ยวกราบไหว้พญานาค เอ่อพญาสุกรีนาคราช ที่นี่ได้เลยนะครับป่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็คือด้านในของ ถ้ำ พญานาค ทุกคน ดูศักดิ์สิทธิ์มากทุกคน สาธุกันนะครับขอให้ทุกคนมีโชคลาภกันนะครับนี่ แต่เขาก็ยังสร้างยังไม่เสร็จนะครับเพิ่งยากสร้างไม่ได้ไม่กี่ปีนี้เองนะครับ วัดนี้เป็นวัดอาจารย์ของพระของอาจารย์โอเล่นะที่เขาดังในโลกออนไลน์นะครับ มีคณะศรัทธาเข้ามากราบไหว้เยอะมากเลยนะครับ วัดนี้จะห่างจากอำเภอเมืองพะเยาอะครับครึ่งชั่วโมงเองนะครับสามสิบกิโล อันนี้ก็คือ เจ้าอาวาสวัดนี้นะครับนี่อันนี้คือ แล้วก็จะมีประชานิกรเข้ามา ประชาชนมารอกราบไหว้ท่านเนาะ ใหญ่โตมากทุกคน
ถ้าถ้ารอดทางนี้จะจะมีโชคค่ะ แต่ถ้ารอดทางนู้นก็จะเป็นพ้นทุกข์ค่ะ
เอาโชคก่อนแล้วก็พ้นทุกข์
แม่อันนั้นเขาต้องไปต่อแถวเอาแต่
รอดหรือยัง นี่ก็รอดแล้วตรงนี้หนึ่งรอบ
นี่ก็ขอให้
แล้วก็รอดตรงนี้อีกหนึ่งรอบ
พ้นทุกข์พ้นโศกศีลอ้อมตรงนี้
ลอด ซ้ายได้โชคลอดขวาพ้นทุกข์พ้นโศก นะครับ ตรงนี้ก็คือน้ำ ของเมืองเป็นน้ำตกนี่ว่าเนี่ยน้ำตกครับ อันนี้คือน้ำตกนะครับทุกคน น้ำใสมาก